การดำเนินการทางกฎหมายในการฟ้องร้องเอาผิดกับผู้นำกัมพูชาสองพ่อลูกไม่ว่าจะเป็นสมเด็จฮุนเซนหรือว่าฮุนมาเนตเองนะคะแต่ว่าก็ต้องจับตากันว่าจะเอาเรื่องไปฟ้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยหรือไม่อันนี้ถ้าเกิดฟังจากเมื่อวานเนี่ยชัดเจนว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นโดยรองนายกภูมิธรรมยืนยันหลังประชุมสมชเมื่อวานนี้นะคะว่าการฟ้องจะเป็นการฟ้องในศาลในประเทศเท่านั้นเพราะถ้าไม่ฟ้องเนี่ยก็อาจจะโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เสียเองถึงแม้จะมีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วฟ้องในประเทศจะเอาผิดได้จริงหรือไม่ค่ะ
ฟ้องที่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างน้อยสุดก็เป็นเป็นเป็นคดีที่เป็นสุนัขปักหลังเจอที่ไหนเมื่อไหร่ถ้าเข้ามาในประเทศเราเราก็จับ ให้ให้อัยการสูงสุดกับคดีทั้งหมดได้ดูแล้วก็ไปรวบรวมแล้วก็ดำเนินการตามที่เป็นข้อเท็จจริงตามกฎหมาย ให้ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ทนาย เป็นคดีทั้งอาญาและแพ่งซึ่งอัยการสูงสุดหลังจากได้การสอบสวนจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามแล้วก็จะเริ่มดำเนินคดี
เราใช้หลักอะไรนะทำไมถึงมาฟ้องภายในไม่ฟ้องกฎหมายระหว่างประเทศ
ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกับชีวิตทรัพย์สินในประเทศนะครับรวมทั้ง สถานที่ราชการต่างๆแต่ว่าผู้ก่อเหตุเกิดนอกประเทศวันนี้เราเราก็ดำเนินการภายในประเทศที่เรามีอำนาจหน้าที่ทำได้เลยนะครับเราก็ดำเนินการส่วนต่างประเทศเนี่ยหนึ่งก็เราก็ไม่ได้รับ ไอ้ไอ้ขอบเขตอำนาจของศาลเราไม่ได้รับเพราะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ไปถึงตรงนั้น
ก็พอรัฐบาลตัดสินใจจะเดินหน้าแบบนี้นะคะก็มีปฏิกิริยาจากฝั่งกัมพูชามาอย่างรวดเร็วเลยค่ะสมเด็จฮุนเซนที่ปิดกั้นการเข้าถึงโพสต์ของคนไทยมาหลายวันเมื่อคืนก็เปิดการมองเห็นเพื่อตั้งคำถามมายังรองนายกภูมิธรรมด้วยเหมือนกันนะคะในโพสต์เนี่ยมีการบอกว่าเมื่อตัวสมเด็จฮุนเซนหรือว่าฮุนมาเนตเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วก็จะจับกุมนั้นเป็นการสะท้อนว่ารองนายกภูมิธรรมไม่เข้าใจกฎหมายจารีตประเพณีและพิธีการทูตเลยและหากทางการไทยจะจับกุมกัมพูชาเช่นนั้นกัมพูชาก็สามารถจับกุมผู้นำไทยได้เหมือนกันรวมทั้งตั้งคำถามกลับมาว่านี่เป็นความพยายามเพื่อสร้างความเชื่อใจที่จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นหรือเป็นการกระทำที่ยั่วยุที่อาจจะกลับมาจุดประเด็นขัดแย้งระหว่างกันหลังมีข้อตกลงหยุดยิงกันแน่ค่ะคำถามของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเอาเข้าจริงก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าการฟ้องร้องในห้วงเวลาที่มีความพยายามจะจัดการประชุมในระดับต่างๆเพื่อหาทางออกของปัญหามันเป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่แต่ทีนี้ค่ะถ้าเราลองมองในมุมของประชาชนคนไทยที่รู้สึกว่าการปะทะกันที่เกิดขึ้นพลเรือนของไทยได้รับผลกระทบที่เลวร้ายมีการละเมิดกฎการปะทะชัดเจนหลายอย่างละเมิดอนุสัญญาออตตาวาจนถึงอนุสัญญาเจนีวารวมถึงด้วยการโจมตีสถานที่ของพลเรือนสถานพยาบาลแล้วก็สร้างความสูญเสียให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ดังนั้นการจะฟ้องร้องก็เป็นการตอบสนองตามที่ควรจะเป็น แต่ทีนี้ถ้ามองเรื่องของการฟ้องเพียงแค่ศาลในประเทศ มันก็ไม่น่าแปลกใจหรอกค่ะที่จะมีคำถามถึงความจริงใจของรัฐบาลในการจะเอาผิดผู้นำกัมพูชา เพราะคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดนั่นก็คือแล้วจะเอาผิดได้จริงหรือ เช้านี้คุณอังคณานีลภัยจิตค่ะ สวก็มีการโพสต์ตั้งคำถามเรื่องนี้เหมือนกันนะว่า ถ้ารองภูมิธรรมจะพูดเพียงแค่ต้องการเอาใจคนชาตินิยมก็น่าจะได้ผล แต่ทีนี้ก็ควรจะคำนึงถึงความเป็นไปได้จริงและผลกระทบที่จะตามมา เพราะอาจจะถูกมองว่าเป็นการยั่วยุไม่เป็นผลดีกับไทยในช่วงที่มีการเจรจาทวิภาคี โดยเฉพาะความน่าเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศ โดยมองว่าไทยเองก็ไม่มีเขตอำนาจศาลสากลที่จะเที่ยวไปจับใครต่อใคร อีกอย่างหนึ่งความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเป็นความขัดแย้งทางอาวุธ ซึ่งกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะคนในพื้นที่ชายแดน ดังนั้นคุณอังคณามองว่าเรื่องนี้ถ้าจะให้ดีไทยควรรับอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี ซี และเตรียมส่งข้อมูลพยานหลักฐานของการถูกรุกราน อาชญากรรมสงคราม และการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาให้กับ ไอ ซี ซี ด้วยกรณีไทยกัมพูชาผู้นำของสองประเทศเนี่ยมีเรื่องที่ยังต้องรับผิดชอบต่อประชาชนทั้งสองฝั่ง นั่นก็คือการกดปราบข้ามพรมแดนที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรงมาก ก็รอดูค่ะว่าผู้นำสองประเทศจะพูดถึงเรื่องนี้ไหมนะคะ แต่ว่าถ้ากลับย้อนกลับไปเมื่อวานเนี่ยรองนายกภูมิธรรมตัดเรื่องศาลอาญาระหว่างประเทศออกไปอย่างชัดเจน โดยบอกว่าไทยไม่ได้รับเขตอำนาจศาลโลก แล้วก็ศาลอาญาระหว่างประเทศ แต่ว่าเช้าวันนี้ก็ออกมาให้ศึกษาดูแล้วนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนไปประมวลความเห็นของนักวิชาการด้านกฎหมายหลายๆท่าน ให้ความเห็นว่าถึงเราจะไม่รับอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศ มันก็มีช่องทางที่ยังทำได้อยู่ ดิฉันขอประมวลความเห็นที่มีมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมของอาจารย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาม คนแบบนี้นะคะ อาจารย์ธนภัทรชาตินักรบมองว่าทางหนึ่งก็อาจจะเป็นการรับเขตอำนาจศาล ไอ ซี ซี แบบชั่วคราว เพื่อที่จะเอาผิดผู้นำกัมพูชาได้ หรืออาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลให้ช่องทางแบบนี้ใช้ช่องทางอัยการของ ไอ ซี ซี ได้โดยตรง โดยที่ไทยอาจจะไม่ต้องยอมรับเขตอำนาจศาล ไอ ซี ซี ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจหยิบยกขึ้นมาโดยอาจารย์ภัทรพงษ์แสงไกร อาจารย์โพสต์ Facebook เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมแล้วนะคะ โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ อาจารย์มองในแง่การจะนำเรื่องขึ้น ไอ ซี ซี เนี่ยมันอาจจะมีเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรคใหญ่ได้เหมือนกัน นั่นก็คือความร้ายแรงของปัญหาที่ต้องยอมรับว่า ไอ ซี ซี มีทรัพยากรจำกัด ดังนั้นก็ไม่สามารถรับพิจารณาได้ในทุกๆคดี และหากคดีไม่มีความร้ายแรงถึงขนาดศาลก็อาจจะไม่รับไว้พิจารณานะคะ อัยการก็อาจจะไม่สอบสวน เพราะว่าเห็นว่าไม่ร้ายแรงเพียงพอ โดยเฉพาะเมื่อไปเทียบเคียงกับคดีที่พิจารณากันอยู่ ดังนั้นคำถามที่ต้องขบคิดนั่นก็คือ การกระทำทั้งหลายที่อาจจะเข้าข่ายเป็นอาชญากรรมสงครามที่กระทำโดยฝ่ายกัมพูชานั้น มีความร้ายแรงถึงขนาดแล้วหรือไม่ แล้วให้ความเห็นด้วยนะคะว่าถ้าสมมุติไปขึ้น ไอ ซี ซี ก็ต้องอธิบายเรื่องความรุนแรงให้ได้ค่ะ แต่ในเรื่องของเขตอำนาจศาลเนี่ยข้ามกังวลข้ามความกังวลเรื่องนี้ไปได้เลย เพราะว่าศาลมีเขตอำนาจเหนือผู้กระทำความผิดที่ถือสัญชาติกัมพูชาอยู่แล้วด้วย ทีนี้อาจารย์ยังแนะต่อด้วยนะว่าเราไม่ควรจะมุ่งโฟกัสไปที่ ไอ ซี ซี ที่เดียว แต่ควรคิดหาทางนำคดีเข้าไปศาลในต่างประเทศด้วยค่ะ โดยเฉพาะในประเทศที่ผู้นำกัมพูชาและทหารเดินทางไปเป็นประจำ อย่างเช่นฝรั่งเศสประเทศเหล่านี้มีนโยบายในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอาญาระหว่างประเทศอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่ไหนในโลก ตามหลักเขตอำนาจสากล ดังนั้นในกรณีของศาล ไอ ซี ซี เราอาจจะต้องตั้งความคาดหวังให้สมจริงให้เป็นไปได้จริงด้วย ไม่อย่างนั้นอาจจะผิดหวังเสียเปล่าๆ เรื่องเขตอำนาจสากลตอนนี้มีการหยิบยกขึ้นมาพูดหลายคนแล้วนะคะ อาจารย์ธนภัทรชาตินักรบที่ดิฉันเคยคุยไว้เมื่อวันที่หกสิงหาก็เคยอธิบายเอาไว้แบบนี้ค่ะ
คือว่าใช้กลไกอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเขตอำนาจสากลครับเขตอำนาจสากลแปลว่าอะไรแปลว่าเป็นความผิดที่รัฐทุกรัฐมองว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เป็นภัยคุกคามของโลกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของอาชญากรรมสงครามการโจมตีสถานพยาบาลการโจมตีต่อพลเรือนการโจมตีโดยมีการใช้โล่มนุษย์เป็นตัวเป็นตัวตั้งเนี่ยอันนี้คือสามารถฟ้องได้นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเอ่อเราสามารถฟ้องที่ไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันจะต้องมีกรณีที่รัฐนั้นเนี่ยเคยเหมือนกับว่ามีการพิจารณาเขตอำนาจสากลมาก่อนหรือมีกฎหมายกำหนดไว้นะครับในปัจจุบันก็มีหลายชาติเหมือนกันที่มีการพิจารณานะครับเช่นเอ่อ เข้าใจว่ามีเยอรมันนะครับมีหลายๆชาติเลยนะครับที่เขามีการพิจารณาในในในเรื่องนี้นะครับก็อันนี้ก็ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันมีเยอรมันฝรั่งเศสสเปนเบลเยียมสวีเดนเนเธอร์แลนด์นะครับชาติพวกนี้เขามีการพิจารณาเขตอำนาจที่แม้ว่าผู้กระทำความผิดอาจจะไม่ใช่คนของชาตินั้นในการพิจารณาได้
เหล่านี้ค่ะเป็นช่องทางที่สามารถทำได้นอกเหนือจากการฟ้องศาลในประเทศที่ท้ายที่สุดก็ต้องตั้งคำถามและสรุปเอาผิดได้จริงหรือเปล่า ดังนั้นทุกอย่างอยู่กับความตั้งใจของรัฐบาลแล้วค่ะว่าสรุปจะเอาผิดกับสมเด็จฮุนเซนกับสมเด็จฮุนมาเนตจริงหรือไม่ค่ะ